อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับนะครับเอกกี้นะครับหรือโหมด Magic Chess นะครับรอบนี้นะครับจะเล่นสายตัดมานานะครับคือสายจักรกลนะครับกับสายหมัดซึ่งสายหมัดเนี่ยมันต้องพึ่งเหรียญหมัดนะพี่เลยเอาเอกกี้มานะครับเอกกี้กับหีบนรกของเขานะเพราะว่าคือถ้าเกิดอันอื่นเนี่ยพี่มองว่ามันโอกาสได้ไอเทมมันน้อยครับแล้วก็พี่ไม่อยากใช้ bug นะพี่บอกเลยว่าพี่จะไม่ใช้ bug นะครับก็เป็นการวัดใจแล้วกันระหว่าง เอกกี้นะครับกับ ไอเทมของเขาแล้วกันนะเพราะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่จะได้หมัดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดรอบโดดเนี่ยแล้วเจอหมัดเนี่ยพี่จะโดดหมัดก่อนเลยอ่ะเพื่อที่จะให้คลิปมันเป็นคลิปแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะให้มันเห็นผลว่าหมัดกับตัดมานามันโหดแค่ไหนจริงๆหมัดกับตัดมานาโหดนะครับแต่ว่า ปัจจัยคือ ถ้าไม่มีเหรียญหมัดเนี่ยมันจะไม่โหดครับ รอบนี้มีออยมาเล่นนะน้องมิกอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำได้ไหม อย่างที่พี่บอกเลยครับปัจจัยเดียวเลยครับคือเหรียญหมัดครับถ้าจะเล่นมานากับหมัดตัดมานากับหมัด ตัดมานาก็จะมีฮีโร่นะครับเป็นเซเบอร์นะครับเซเบอร์ฮายาบูสะเลดลี่นะครับเบียทิก นะครับคาโตกอสนะฮะ น่าจะครบมั้งที่พี่พูดไป อ๋อขาดจอห์นสันตัวหนึ่งจอห์นสันก็เป็นตัดมานาเหมือนกัน ตัดมานาก็ต้องโดดเอาเลนลี่อะดิโอ้แล้วเขาเอาไปแล้วอะ เจ๊งฮะไม่เป็นไรครับไม่โดดก็ได้ครับหญิงฮะแข็งแกร่งเราต้องไม่โดดฮะ จริงๆถ้าน้องๆเล่นกันก็ถ้าจะเล่นตัดมานาก็โดดเอาเลนลี่แล้วกันฮะแต่ว่าพี่โดดไม่ทันนะก็เดี๋ยวขายล้างทิ้งเอาครับ ได้เซเบอร์มาแล้ว ขายลูกกาดไปครับเอาเซเบอร์ลงไปครับจริงๆเอาเซเบอร์ลงตัวเดียวก็ได้นะแต่ว่าเล่นใน rank ก็ไม่ต้องขนาดนั้นฮะ เราต้องตามหาปัจจัยของเราอย่างเดียวเลยคือหมัดครับ เอกกี้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอัพผู้บัญชาการขึ้น8นะครับมันจะสามารถเสก ไอเทมได้1ชิ้นนะครับแล้วก็เสกพรได้1อันนะนี่คือการวัดใจของเราครับ สายหมัดพี่เอานี่แล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อได้เล่นไลลากับฟังโก้ช่วงต้นเกมจะได้เอามาหาเงินก่อนนะ มาแล้วเนี่ยชูมาแล้วนะครับอากัสเราไม่ได้ใช้ครับขายทิ้งเลยครับ นี่ฮะขายทิ้งไปเลยครับเอาตัวที่เราใช้พอครับ แล้วพี่จะไม่ขึ้นดาบด้วยนะพี่จะไม่ขึ้นดาบด้วย Did I hurt you? ตัดมานากับหมัดครับเราเพิ่งได้ตัดมานา1หมัดมา1ครับ ตัดมานากับหมัดเนี่ยสามารถเสกพรได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นคาโตฮะซึ่งคาโตมันเป็นฮีโร่5บาทครับมีอันหนึ่งที่จะเล่นได้คือเสกแมวครับใช้แมวครับใช้ตัวแมวเลือกคาโตกับหมัดซึ่งพี่ว่าแม่งไม่คุ้มฮะยังไงแม่งก็ไม่คุ้มครับพี่ว่าเอกกี้คุ้มกว่าครับ เอาคู่นี้มาครับได้เดียลอดกับชูมาเพิ่มครับแต่ว่าตัดมานาเรายังไม่มาเลยครับเหมือนมีคนเล่นตัดมานาแย่งเราด้วยมั้ง ไม่เป็นไรครับเราต้องแข็งแกร่งฮะ ได้เซเบอร์ครับตีเซเบอร์ก่อนเลยครับโคตรโชคดีเลยครับได้พรนะ เอาฟังโก้ติดไว้ก่อนก็ได้นะครับโอ้ ต้องขายว่าฟังโก้ต้องขายว่าอยากได้ฟังโก้ติดไว้เหมือนกันนะแต่ต้องขายตอนนี้เราได้ หมัดมา1นะครับแล้วก็หมัดมา2แล้วก็ตัดมานา2นะครับได้เซเบอร์มาโคตรคุ้มเลยครับ แต่พี่ว่ารอบนี้พี่น่าจะไม่เจอใครแหละ ไม่เจอใครที่ไม่ทำ damage ใส่เราเนี่ย ขายเลยครับขายฟังโก้เอาโบนัส2บาทก่อนครับ เหลือ65นะครับ เบียทิกครับ ถ้าจะเล่นเบียทิกต้องเอาตัวนี้เลยครับดาบดำฮะดาบดำกับเบียทิกนี้โกงชิปเป้งเลยครับเหรียญหมัดไม่มีนะ เหรียญหมัดไม่มีพี่เลยเอาดาบดำก่อนนะครับดาบดำช่วยกับเบียทิกได้เยอะครับ แล้วถ้าจะเล่นเบียทิกนะครับ ควรจะขึ้นไปถึง 7/7 เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบถ้าไม่รีบขึ้นนะแต่ว่ารอบนี้พี่ว่าขึ้นได้เพราะว่าพี่มีเซเบอร์2ดาวกับชู2ดาวแล้ว เนี่ยเซเบอร์2ชู2แล้วก็มีหมัดเพิ่มมาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็อัพฮีโร่เพิ่มไป เอาลูน็อกมาช่วยจ่ายก่อนก็ได้นะ แล้วก็ ใส่ชูแล้วก็ได้อะ หรือเซเบอร์เอาชูดีกว่าครับ เอาชูช่วยหวดก่อนครับช่วงต้นยังไม่มีฮีโร่ที่แบบว่าน่าสนใจเลยอะ คือเรายังไม่ได้ฮีโร่ดีๆอะง่ายๆเลยเพราะว่าเบียทิกเนี่ยโอกาสออก 5% เองครับมันก็ดวงล้วนๆอะ เจอกับยิงฮะ เฮ้ยเราชนะอยู่ เพราะว่าออยไก่ครับ <laughs> เพราะว่าออยไก่ครับเราเลยชนะครับ หมัดครับ อัพไปอีกหนึ่งครับ เพิ่มฮีโร่เลยครับโอกาสออกเบียทิก 10% นะครับ เนี่ยดูตรงนี้ครับโอกาสสีม่วงนะเบียทิกเนี่ยคือฮีโร่4 บาทครับโอกาสออกเบียทิกแค่ 10% ครับ โอกาสออกเบียทิก 10% นะครับเพิ่มโอกาสออกเบียทิกขึ้นมาครับเพราะว่าปัจจัยเราคือเบียทิกนะ ปัจจัยเราคือเบียทิกเลยครับยังไงก็ต้องขึ้นให้ได้ 6/6 หรือ 7/7 ก่อนครับ 7/7 จะสวยมากครับ นี่เขาก็เล่นหมัดเหมือนกันเนี่ยเขาแย่งเราเล่นอยู่เนี่ย ใช่ใช่พี่อัดคลิปอยู่ น่าจะเจ็บอะรอบเนี้ยรอบนี้น่าจะเจ็บอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับโดนไม่ได้เยอะมากครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ คือจะขึ้น 7/7 ก็ได้นะเพราะว่ารอบนี้เราจะมีเงิน30 บาทแล้วรอบมอนเนี่ยหลังจากรอบมอนเราจะขึ้น 7/7 ได้ครับ คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะเนี่ยเห็นป่ะจะมีเงิน30 บาทเป๊ะๆเลยครับชนะรอบนี้มี31นะครับแล้วรอบหน้าเราจะมี42 บาทประมาณโดยประมาณนะถ้าพี่จำไม่ผิดประมาณ42 บาทเราจะอัพฮีโร่ อัพเพิ่มเป็น 7/7 เพื่อเพิ่มโอกาสออกของเบียทิกเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ตอนนี้เรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับได้มาแค่เซเบอร์ งอกง่อยตัวเดียวนะสายตัด mana เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเล่นบ้างเนี่ยตัด mana เนี่ยไม่มีใครเล่นเลยนะแต่ไม่ฮีโร่ไม่ออกนะครับ ใช้คำว่าซวยแล้วกันนะฮะ ได้เกาะ slow ครับ เกาะ slow สำคัญเหมือนกันครับเอาไว้ใส่ให้กระโตช่วง late game ครับ เนี่ยพี่จะมีเงิน42 บาทนะครับพี่จะอัพได้20นะครับแล้วก็ ใส่ตัด mana ได้1อันครับ จริงๆถ้าเกิดกลัวในโอกาสที่ว่ามันจะแพ้นะขายตัวนี้ไปครับแล้วเอาตัวง่อยๆมา1ตัวก่อนครับ
My tiger has
<laughs> แล้วเอาเลลลี่ครับใส่นี่ไปก่อนครับ โอ้ ไม่จำเป็นนี่หว่าเราต้องเอา ผู้โหดร้ายของเราเซเบอร์ผู้โหดเหี้ยม เรามีตัด mana 3แล้วก็หมัด3แล้วนะครับแต่ว่าเหรียญหมัดเรายังไม่มีครับ 7/7 ครับตอนนี้ครับสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับรอขึ้น 8/8 กับรอบหีบแล้วกันนะถ้าเกิดได้นะถ้าเกิดแบบไม่มีไอเทมอะไรน่าสนใจก็จะขึ้น 8/8 เลย โหเจ๋งว่ะ โหโดนหนักชิบหายเลยอ่ะ19อ่ะ อู้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ นี่คือเป็นสายที่เล่นยากนะถ้าเกิดไม่ได้เล่นปั๊มของนะครับ คือที่น้องๆเห็นเขาเล่นหมัดกันเนี่ยเล่นยิงตัดมานาหมัดกันเยอะๆเนี่ยเพราะว่าเขาใช้ปั๊ม item นะแต่ว่าพี่ไม่ใช้อ่ะ พี่ว่าแม่งไม่สนุกครับ ได้ฮายามาแล้วเซเบอร์มาเพิ่มครับ เอาฮายาลงมาแทนตัวนี้แล้วกันนะครับเพิ่ม buff ดาบให้เซเบอร์นิดนึงครับแล้วก็โอ้โหแม่ง พี่แบบ เอาจริงนะพี่ไม่รู้จะใส่ตัวอะไรเลยอะเพราะว่าตอนนี้ตัวพี่ยังไก่อยู่เลยอะ เอานี่ออกไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเอาเงินเพิ่มมานิดนึงแล้วกันนะ จริงพี่อยากได้นี่มาช่วยก่อนอะ เอาเฮลเคิร์ดมาเพิ่มพรยิงไว15เปอร์นะครับช่วยสักนิดนึงก็ยังดีครับอย่างน้อยเอาชูเข้าไปช่วยครับให้เลนลี่ยิงฟรีหน่อย damage เราสู้ยากอยู่ฮะสายนี้มันต้องพึ่งเบียทิกครับแล้วเบียทิกเราไม่ออกครับนั่นคือความซวยครับแล้วชิบหายจะมาเยือนแล้วครับเยดโดฮะ <laughs> เยดโดฮะ ใช้คำว่าเยดโดเลยฮะ เหนื่อยแน่นอนครับ โดนอีก12ครับเลือดเหลือ24ครับสังเกตไหมว่าเล่นยากกว่ายิงเยอะเลย เล่นยากกว่ายิงเยอะเลยขนาดว่าฮีโร่เนี่ยพอเรามาขนาดนี้แล้วเรายังสู้เขาไม่ได้นะครับ สู้เขาไม่ได้เพราะว่าต้องพึ่งตัดมานาพึ่งเบียทิกอะง่ายๆครับแล้วเนี่ยฮะเบียทิกไม่มานี่หายนะมาเยือนเลยนะ อ่ะได้เลนลี่มาช่วยครับ
To remember to tell my little brother.
พี่เอาเลนลี่มาช่วยก่อนละกันลุ้นหาเบียทิกครับ เฮลเคิร์ดครับเอาเฮลเคิร์ดช่วยก่อนละกันเอาฮายาใส่สับไปก่อน น่าจะช่วยได้นิดนึงนะ นิดนึงก็ยังดี คือมีเลนลี่นี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะเพราะว่าเนี่ยมีโอ้โหเนี่ยเล่นปั๊มเงินอีกแล้วอะ โอ้เข้ามาแล้วเล่นปั๊มเงินโอ้โหผมนี่ฮัลโหลเลย ผมนี่เบื่อเลย เจอสายปั๊มเงินนะครับไม่น่าจะชนะได้ครับเกมเนี้ยครับแต่ว่าพี่จะประคองให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะเพราะว่าดูแล้วโอกาสชนะยากครับเจอสายปั๊มเงินครับ ไอ้ปั๊ม item ฮะ เจอสายปั๊ม item ฮะไม่น่า จะดีแล้วครับ เลือดเหลือ24ครับ ใช้คำว่าโคตรไก่ครับเล่นห้องนี้แล้วเล่นสายปั๊มเงินนะฮะ มีเหรียญคีกับเพิ่มฮีโร่ครับพี่ขอเพิ่มฮีโร่ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเหรียญคีแม่งไม่ได้จำเป็นกับเบียทิกขนาดนั้นครับนี่เห็นมาหมัดไม่มานะหมัดไม่มานี่คือความซวยจริงๆอยากได้เบียทิกเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่ว่าเพิ่มฮีโร่น่าจะ work กว่าเพราะว่าเอกกี้เราจะได้8 8ได้8/8ครับเราจะเปิดของจากเอกกี้ได้2ชิ้นครับเผื่อจะหา buff หมัดครับเนี่ยมาแล้ว8/8 อู้ได้เหรียญฮีโร่อ่ะโอ้ได้เหรียญคาเดีย ได้เหรียญคาเดียครับ จับเหรียญคาเดียก่อนแล้วกันนะกับ เหรียญคาเดียกับอมตะแล้วกันนะครับเอาใส่ให้ หัวจะปวดเลย เซเบอร์มาครับ เอาคาเดียลงมาช่วยตัวหนึ่งแล้วกันนะ
Blind confidence
พี่โยกสายก่อนแล้วกันนะครับพี่โยกเลยครับเดี๋ยวพี่โยกใส่หน้าเลยโยกใส่หน้าเลย เดี๋ยวพี่โยกสายใส่หน้าเลย ไม่เป็นไร เราเปรี้ยวอยู่แล้ว มีทางเดียวครับคือโยกสายใส่หน้ามันครับ ไม่น่าจะรอดครับ น่าจะเหนื่อยครับน่าจะเหนื่อยเหนื่อยโคตรๆเลยครับไม่น่าจะสู้ได้ด้วยครับ เนี่ยเจ๊งฮะ เจ๊งฮะ เฮ้ยยังไหวอยู่เว้ยหายาเว้ยเอาเว้ยหายาเอาหน่อยเว้ย ยาดอ จริงๆพี่จะเล่นหมัดนะครับ เป้าหมายคือเนี่ยหมัดเลยครับแต่ว่าต้องโยกแล้วครับเนี่ยฮะเบียทิกมาแล้วครับแต่ว่า ไม่น่าจะช่วยอะไรได้ขนาดนั้นครับเอาดัตออกไปก่อนเลยครับ เบียทิกใส่ดาบดำนะครับเพราะว่าน่าจะช่วยได้เยอะกว่าครับแล้วก็ตัดมานามา ขนาดนี้แล้ว พี่ได้หลิงมาช่วยหนึ่งตัวดาบนะ คาเดีย คาเดีย
One fatal blow is more than enough.
เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่เอาคาเดียมาช่วยก่อนแล้วกันนะ คาเดียก็ตัดมานา4ไปก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่สถานการณ์มันต้องเป็นแบบนี้แล้วครับ ขาดดาบครับขาดดาบครับขาดดาบอีกหนึ่งครับ จริงๆอ่ะพี่จะอัดคลิปนะครับมานากับหมัดนะฮะแต่ว่าไม่ไหวว่ะมันต้องโยกแล้วครับเพราะว่าเหรียญหมัดไม่ออกออกเหรียญคาเดียครับ ออกเหรียญคาเดียก็ต้องโยกมาคาเดียก่อนครับไม่งั้นตายแน่นอนนะ ไม่งั้นหงายท้องนะใช้คำว่าหงายท้องก่อนเลยครับ
Nothing feels better than
ขาดตัดมานา2ครับแล้วก็บัฟดาบ1ครับ คาเดียพี่ไม่ชอบจูล่งครับพี่เอาเป็นลัวอี้นะจูล่งพี่ไม่ชอบ
Riverlands is in our hands.
พี่ปล่อยรอบนี้เพื่อเพิ่มฮีโร่ขึ้นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆพี่อยากได้ลานแล้วตอนนี้ถ้าเกิดได้ลานมาพี่ว่าพี่น่าจะรอดอยู่หลายน่าจะรอดอยู่อีกสักพักหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ ก็เจ๊งฮะ ตอนนี้ต้องการลานครับ จริงๆเบียทิกกับเลสลี่เนี่ยเบียทิกได้เปรียบกว่าอยู่แล้วตัดมานาแล้วช่วยศาสตร์นะ อันนี้คือการโยกสายนะครับเพราะว่ามันเล่นไม่ได้จริงๆครับหมัดมันไม่มาครับ โยกข้ามมาคาเดียครับ โอ้เมื่อกี้เราเอาใครออกได้นะ อาใครแค่ดาวเดียวเองเอาจูล่งใส่แทนก็ได้แต่ไม่เป็นไรครับขายไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ถ้าเจอนะ โอ้โหดูดิเหรียญโคตรระยำเลยใช้คำว่าเหรียญโคตรระยำเลยฮะ ตัดมานามาเต็มแล้วครับแต่ว่าลงไม่ได้ครับ พี่เอาเลดลี่ช่วยก่อนแล้วกันนะเพราะว่าก๊อตกับเลดลี่พี่ว่าก๊อต ไม่ไหวครับเอาเลดลี่มาดีกว่าครับ เลดลี่ ฮายา หลิง อ่ะพี่เอาเกาะใส่หลิงแล้วกันนะ แล้วก็รีทีนึงแล้วกันครับ ลัวอี้มาครับก๊อตขายเหอะไม่อยากได้ เบียทิกมาครับพี่ก๊อปปี้เบียทิกเลยครับเพราะว่าพี่เอาเบียทิกมาช่วยแบก ตัดมานา5แล้วครับขาดดาบ1ครับ เอาเบียทิกมาช่วยแบกครับเพราะว่าเบียทิกเรามีดาบดำฮะ ยังไงก็ฮายาเราก็ทำอะไรได้เยอะอยู่แล้ว จริงๆจอห์นสันก็อยากได้นะครับ จริงๆจอห์นสันเราก็อยากได้นะแต่ว่านั่นแหละ เอาไว้ก่อนครับ28ครับ38รอก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เรา 9/9 แล้วเราขึ้นได้อีกตัวหนึ่งครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นตัวไหนที่น่าสนใจสำหรับ ที่เราจะต้องเล่นเลยด้วยฮะ ถามว่าอยากได้ฮายาไหมก็อยากได้นะ คาโตครับคาโตน่าสนใจกว่าครับอาไคเดี๋ยวขายทิ้งถ้าเกิดเจอจูล่งนะ ตอนนี้คือเราหนึ่งคือเรายังไม่ได้เหรียญคาเดียนะครับแล้วก็ไม่ได้พรนะพรมีแค่พรอันนี้อันเดียวเองครับ พร65เปอร์เสือกไม่ได้พรนะ เจอกับออยครับน่าจะสู้ได้มั้ง เพราะว่าออยไก่ครับเราเลยคิดว่าเราจะสู้ได้ครับเยโดอย่างเปรี้ยวอ่ะออยไก่ครับเราเลยคิดว่าเราจะตบออยได้ครับ ฮายาโนหนึ่งครับไปครับตายครับฮายากูหัวทิ่มไปแล้ว ฮายาตัดมานาไม่พอครับสับมันครับสับมันไอ้มอสอะสับมันอ๋อเหรอมันเกิดขึ้นมาแล้วสับมันลูกพ่อสับมันอีกดอกนึง แล้วไงอะอุ้ย <laughs> แม่งเอ้ยนิดเดียวเองโดนเกาะสะท้อนโดนเกาะสะท้อน
There's never a final mission.
หลิง ครับ โหขาด2 บาทอะ พี่ขายนี่แล้วกันนะครับ อ่ะ เอาหลิง
Avoid it, or just undertake it.
ลงเลยครับวัดใจครับ วัดใจวัดใจวัดใจครับเพราะว่ารอบนี้พี่คิดว่าพี่รอดอ่ะ พี่คิดว่าพี่รอด พี่มั่นใจว่าพี่รอดด้วยอ่ะ <laughs> ถ้าไม่รอดก็ไม่รอดอ่ะถ้ารอดก็รอดอ่ะ นั่นแหละตามนั้นแหละ เพราะจริงๆต้องได้ตัด mana 6ครับถ้าตัด mana 6เมื่อกี้พี่รอดอยู่ตัด mana พี่ไม่ถึง6อะ คิดว่าน่าจะรอดอยู่ครับ เจอนักยิงอีกแล้วอะดูดิ นักยิงแม่งโคตรเยอะเลยอะเอาหลิงเข้าไปล้วงก่อน เห็นป่ะนักยิงมีแต่นักยิงอะครับ หายาสับรัวๆเว้ย เออมาดิมาดิมาดิหลิงอันติเข้าไปดิ ชนะอยู่ชนะอยู่
Remember to be my little brother.
รอบหน้าจะเป็นรอบ item นะครับก็หวังว่าได้เหรียญคาเดียหรือเหรียญคาเดียก็ได้ครับเหรียญคาเดียจะดีมากครับ โอ้ไม่มีเฮี้ยอะไรเลยครับ ไม่มีเฮี้ยอะไรเลยครับ โอ้โหพี่เอาหลิงเลยครับเอาหลิงไปช่วยแบกแล้วกันครับไม่มีเฮี้ยอะไรเลยครับ เยดโด ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> นี่คือพี่เอาหลิง2ดาวเผื่อฟุกได้พรนะ
I shall receive
เออ
what I deserve.
เอาวะ ได้พรดาบครับโคตรโชคดีเลยครับ โอ้โหพรดาบมาอีกครับเยดโด double ดาบครับ ล้นนะ ล้นครับล้นครับล้นล้นล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว หาตัด mana อันนึงครับ คาโตฮะได้พอดีเลยครับขายนี่ก่อนเลยครับ แล้วก็เอาตัด mana ครับตัด mana โจมตีฮีโร่จุกจัดกลสามารถก็สามารถ อ๋อไม่เอาครับเอานี้ครับ ตัด mana เราลด mana รัวๆก่อนครับ เอาหลิงมาแบกครับ ฮายาตัด mana คาเดียครับ จากเล่นอีกสายหนึ่งโยกมาอีกสายหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีเหรียญหมัดนะเมื่อกี้น้องอยากให้เล่นหมัดนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ปั๊ม item อะครับมันจะไม่ได้อยู่แล้วครับเหรียญหมัดอะ
I don't know any stories you have.
ฮายา4ดาบครับแต่ว่าก็ต้องยืนแบบนี้ครับ จริงๆก็มีอย่างหนึ่งก็คือเอาตัวมาแทนอาไคครับหาตัวมาแทนอาไคไม่มีตัวไหนที่มันแทนอาไคได้ตอนนี้เลยอะ ถ้าสังเกตว่าฮีโร่พี่โคตรไก่เลยครับตอนนี้ ฮีโร่พี่แม่งแทบจะแบบว่าไม่มีอะไรเลยแล้วพี่ยังไม่รีฮีโร่เพิ่มด้วยนะตอนนี้พี่มี6คาเดียนะครับแล้วก็6ตัด mana นะครับแล้วก็4ดาบนะซึ่งฮายาพี่จะเป็นตัวแบกนะครับคือพี่ต้องหาฮายา3ดาวให้ได้นะตอนนี้มี2ดาวจริงๆ2ดาวก็แบกได้นะครับแต่ว่า3ดาวเพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่ามันจะได้ยืนนานขึ้นอีกนิดนึงฮะ แต่ว่าโอกาสชนะเนี่ยไอ้มิกตายไปแล้วมีโอกาสอยู่ครับไอ้ตัวปั๊มของตายไปแล้วครับปั๊มของเหลือกี่ตี้เหลือตี้หนึ่งครับไอ้ที่ได้ที่1ครับ ไอ้ที่เลื่อนเหลือ39ครับหลิงฮะดูฮะหลิงเจอฮายาคาเดียครับดูครับ เรียบร้อยครับ
Alone is another word for strength.
ไอเทมครับได้หลิงมา
Whoever I want to kill.
ยิ่งอยากขายเลสลี่นะเอา buff เงินแล้วกันนะพี่ขายเลสลี่เอา buff เงินเพิ่มเป็น20 บาทนะครับจะได้โบนัสเงิน4 บาท ใครเปลี่ยนเป็นจูล่งได้นะครับมาดูว่ารอบนี้จะได้ไอเทมอะไรมาใส่หลิงครับเพราะว่าฮายาเนี่ยของแน่นแล้วครับฮายามีพี่ว่าฮายามีมากพอแล้วครับหลิงจริงเนี่ยเอาของจากเบียทิกมาก็ได้ครับ เพราะว่าเบียทิกเนี่ยใส่แค่ดาบดำก็พอแล้วครับ อีกอันหนึ่งที่เบียทิกน่าสนใจคือตัดมานาครับโอ้ ขุมเอาไปทำอะไรวะเราไม่มีฮีโร่ขุมเลยนี่หว่า ขุมเราไม่มีนะครับเราไม่มีฮีโร่ขุมอะได้อาคายมาแล้ว โอ้อาคายติดพรคาเดียอีกครับ
Fortune.
น่าสนใจเลยนะน่าสนใจในการเอาขุมมาเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเอาขุมมาคือเอามาเล่นคู่กับเทริสลาเพราะว่าเราได้ไอ้นี่ไปแล้วครับแต่ว่าพี่อยากได้เหรียญก๊อปเพราะว่าพี่ต้องการขึ้นฮายาครับเอานี่มาใส่คาโตแล้วกันนะ พี่เอาหวานหวานลงเอาหวานหวานออกดีกว่าครับหรือฉางเอ๋อก็ได้ครับฉางเอ๋อดีกว่าครับ เดี๋ยวดูว่าได้ตัวอะไรก็เอาอีกตัวหนึ่งออกอ่ะฮายามาแล้ว ฮายามาแล้ว ฉางเอ๋อครับ ถ้าได้ฉางเอ๋ออ่ะพี่จะหวานหวานออกนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยคือมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะ work กว่าที่จะเป็นฮีโร่ดาวเดียวครับเพราะหวานหวานเนี่ยเราไม่ได้ครับ เนี่ยฮะเหลือ3 คนแล้วครับ เหลือ3 คนแล้ว พี่เอานี่ออกนะหวานหวานนะเพราะว่าฉางเอ๋อน่าจะ work กว่าครับแล้วก็ ลีหาฮายาครับคาโตครับ ฮายาเราได้ฮายา3 ดาวแล้วครับ นี่ครับฮายาโหตัดมานาคาเดียครับตัดมานา7เลยครับ พี่เอาคาโตลงไปอีกตัวง่ายฮะ พี่ลีเล่นเลยแล้วกันเพราะว่าเผื่อเขาตายหาก่อนนะคาโตครับลัวอี้ครับ นี่พี่ลีเล่นนะโอ้ลงฮีโร่ไม่ครบด้วยครับแต่ว่า buff พรพี่ล้นแล้วครับ นี่ฮะหลิงเข้าไปแบกครับหลิงงั้นตีทีนึงฮายาเข้าไปสับทีนึงแตกคู่เลยครับรอบนี้ยังไงก็ชนะแล้ว น่าจะแตก2เลยครับ น่าจะแตก2เลยนี่แตกแล้ว1ตี้ เหลือหวานหวานครับ แตกสู้ฮายาไม่ได้ครับเนี่ยนี่ก็เหมือนกันครับ อันนี้เจอฮายากะหลิงเห็นปะคือนี่คือโยกเมื่อกี้เพราะว่าน้องอ่ะมันอยากให้เล่นหมัดนะ น้องมันอยากให้เล่นหมัดแล้วหมัดมันไม่มาเนี่ยคือปัจจัยของการเล่นหมัดมันไม่มาคือถ้าจะเล่นหมัดอ่ะที่เองเห็นแม่งโหดๆในแรงอ่ะคือแม่งปั๊มของเว้ยแล้วพี่ไม่เล่นครับพี่ ไม่สอนให้ปั๊มของเพราะว่า แม่งเกลื่อนเกินแล้วอ่ะแล้วก็ มันไม่สนุกอะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบว่าเราเล่นแล้วแบบว่าแม่งใช้ฝีมือเพราะว่าของแม่งเยอะกว่าแม่งเลยชนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับอันนี้กลายเป็นว่าตอนแรกเราจะเล่น คาเดีย ไม่ใช่คาเดียเลยตอนแรกเราจะเล่นตัดมานากับหมัดนะครับโยกกลายเป็นว่าโยกมาเป็นหมัด โยก <laughs> ไม่ใช่โยกกลายเป็นหมัดตอนแรกเราจะเล่นตัดมานากับหมัดนะครับโยกมาเป็นตัดมานานะครับแล้วก็ดาบ4นะครับแล้วก็ขึ้นคาเดียครับใช้คาเดียใส่ฮายาครับให้ฮายาแบกครับฮายาจะสับรัวๆแล้วก็ตีเร็วๆเท่านั้นเองครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะสวัสดีครับ